ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวถึงสำโรง ขณะนี้นะคะการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือว่าลฟม.ได้มีการตรวจสอบรวมไปถึงการประเมินความพร้อมของงานโยธา งานเดินรถ แล้วก็งานระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพบว่ามันมีบางส่วนที่ต้องแก้ไขให้เป็นไปตามมาตรฐานที่เขาบอกไว้นี่แหละก่อนเปิดทดลองให้บริการกับประชาชน ซึ่งก็ได้มีการเปิดทดลองใช้ฟรีมาแล้วตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะเปิดให้บริการประชาชน ทดลองใช้บริการฟรีเป็นระยะเวลาราว 1 เดือนด้วยกัน ซึ่งอย่างที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเปิดเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ท่านได้ฝากหลาย ๆ เรื่องด้วยกับการเปิดรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในครั้งนี้นะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองคืออะไรคุณผู้ชมคะก็คือระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวนะคะ ก็คือรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง อย่างที่บอกว่าเป็นรางเดี่ยว แล้วก็เป็นขบวนรถเป็นแบบว่าค่อมรางไร้คนขับ ใช้ล้อยางเนี่ยวิ่งบนคานคอนกรีต ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ใช้ระบบจ่ายไฟกระแสตรง 750 โวลต์ด้วยกัน มีระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์แม่เหล็กแบบถาวร แล้วก็มีรูปแบบขบวนไฟฟ้าเป็นชุดรถไฟฟ้าแบบ 4 ตู้โดยสารนะคะ รองรับผู้โดยสารได้ 568 คนต่อขบวนหรือว่าประมาณ 17,000 คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยว ทีนี้เนี่ยโครงการนี้เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในโครงการของรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ที่อยู่ในความรับผิดชอบของรฟม.กระทรวงคมนาคม แล้วก็ออกแบบให้เป็นระบบขนส่งมวลชน ระบบรองก็คือมีการขนส่งผู้โดยสารไปเข้าสู่ระบบไฟฟ้าสายหลักก็คือสายอื่นๆ สีอื่นนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับตลอดสายที่มีสถานีรถไฟฟ้าจำนวน 23 สถานีด้วยกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่บอกนะคะก็คือเส้นทางลาดพร้าวไปจนถึงสำโรง มีการเปิดให้ทดลองฟรีตั้งแต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่วันที่ 3 แล้วก็จะยาวไปจนถึง 30 มิถุนายน 2566 สัปดาห์แรกนะคะ 13 สถานีด้วยกัน ก็คือตั้งแต่สำโรงไปจนถึงหัวหมาก แล้วเดี๋ยวก็จะมีการยาวไปถึงลาดพร้าว แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงค่ะคุณผู้ชมคะ ทดลองก็คือตั้งแต่สำโรงไปจนถึงหัวหมากตรงนี้เนี่ยเปิดทดลองแล้วนะคะ ส่วนยังไม่เปิดทดลองก็คือยาวไปตั้งแต่เนี่ยค่ะหัวหมากไปจนถึงลาดพร้าวเนี่ยยังไม่เปิดนะคะ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของการให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็คืออย่างที่บอกคือลาดพร้าวสำโรง เวลาให้บริการค่ะ ก็คือทดลองระยะแรกเนี่ย 6 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มก็คือ 21 นาฬิกาแล้วก็จะมีการทยอยขยายเวลาไปจนถึง 24 นาฬิกานะคะ แล้วก็เป็นการเดินรถเสมือนจริงเลย คนที่ใช้ Rabbit Card ที่เป็นแบบธรรมดาสามารถใช้ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีการคาดการณ์ด้วยว่าหลังจากที่เปิดให้บริการทดลองวิ่งเนี่ยในเรื่องของค่าโดยสารจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของบัตร Rabbit Card เขาบอกว่าคนที่ใช้แบบเที่ยวเดียวนะคะ ที่ไม่ได้ผูกกับวีซ่าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแตะแล้วก็ผ่านเข้าไปเลยอันนี้ดูแล้วสะดวกแต่ทีเนี้ยมันมีข้อกังวลตรงที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคนที่ใช้เป็นวีซ่าแล้วมันแตะเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่ามีเงินในบัตรแล้วมันหักจะทำยังไง เพราะว่า คนที่ใช้แบบ Rabbit Card แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่แบบธรรมดานะ ไม่ได้เติมเงินนะ มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่หักนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของการที่ทดลองใช้ตอนนี้นะ ในส่วนของการ ให้บริการการเก็บค่าโดยสารค่ะคุณผู้ชม ค่าแรกเข้าเขาบอกว่าจะเริ่มต้นที่ 15 บาท แล้วก็แพงสุดอยู่ประมาณ 45 บาท แต่ทางนี้นะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบอกนะ บอกว่าก็ไม่ได้ราคานี้นะซะทีเดียวจะต้องมีการพูดคุยเข้าไปพูดคุยกับคณะรัฐมนตรีก่อน เพื่อที่จะรับทราบแล้วก็เห็นชอบตรงนี้ ต้องมีการเอาไปเข้าไปพูดคุยก่อนนะ บริการเต็มรูปแบบนะคะ กรกฎาคม 2566 ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะจะมาช่วยเติมเต็มโครงข่ายของรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร รวมไปถึงปริมณฑลด้วยคุณผู้ชมคะ ทีนี้ ตอนนี้โครงข่ายของรถไฟฟ้ากรุงเทพปริมณฑลเปิดให้บริการแล้วรวม 12 เส้นทางด้วยกัน โดยโครงการรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครต้องบอกนะคะว่ามีหลากสีมาก แล้วก็เริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกเนี่ยย้อนกลับไปคุณผู้ชมเมื่อปี 2542 นะ ในเส้นทางรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิทสถานีหมอชิดไปถึงสถานีอ่อนนุชแล้วก็รถไฟฟ้า BTS สถานีสายสีลมที่เป็นสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ สถานีสะพานตากสินเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมคะเปิดให้บริการแล้วรวมๆ 12 เส้นทาง คิดเป็นระยะทาง 242.34 กิโลเมตร ก็คือเหมือนเราเดินทางจากจันทบุรีไปกรุงเทพ หรือว่าจากกรุงเทพไปนครสวรรค์ อันนี้คือเส้นทาง 242 กิโลเมตร โดยประมาณ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ในเรื่องของ EBM ที่ทำงานตรงนี้เขาก็เร่งเก็บงานเต็มที่เลยนะคะ โดยวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรฟม.ก็ดี วิศวกรก็ดี EBM ก็ดี เขาไปตรวจสอบความพร้อมเร่งเก็บงานอย่างเต็มที่อย่างที่บอกค่ะ ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย วิศวกร EBM ก็คือ Eastern Bangkok Monorail จำกัด ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยนะคะเขาไปตรวจสอบความพร้อม แล้วก็ดำเนินการให้ทุกอย่างแล้วเสร็จตามมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อที่จะ ให้สถานีลาดพร้าวแล้วก็สถานีอื่นๆที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยให้พร้อมใช้งานเต็มสายในวันที่ 19 มิถุนายน 2566 แล้วก็เพื่อให้เปิดบริการครบทั้ง 23 สถานี แต่ก็ยังไม่มีการขยายเวลาก็คือว่าเปิด บอกว่าเปิดถึง 2 ทุ่มก็ 2 ทุ่มก่อนยังไม่ได้ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนอะไรแบบนี้นะคะ ในส่วนของ การเปิดขบวนแรกโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านเดินทางไปเปิด 19 มิถุนายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา โดยเป็นการเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองอย่างเป็นทางการนะคะ เดินทางจากไหน เดินทางจากศูนย์ซ่อมบำรุงถนนบางนาตราด ด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองปลายทางก็คือสถานีลาดพร้าวค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเดินทางไปเปิดให้กับประชาชน ทดลองใช้บริการฟรีที่สถานีลาดพร้าว แล้วก็เป็นขบวนแรกนะคะ ที่วิ่งตลอดสาย 23 สถานีคุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของ 5 โครงการรถไฟฟ้า ตอนนี้ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างยังมีอีก 5 สายด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายสีชมพู เส้นทางแครายมีนบุรี ระยะทางอยู่ประมาณ 30 กิโลเมตรเศษ ความคืบหน้าตอนนี้อยู่ประมาณ 96% ก็คาดว่าใกล้ๆแล้วแหละว่าจะได้ใช้งาน ในส่วนของสายสีชมพูค่ะ ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายที่ศรีรัตน์เมืองทองธานี ระยะทาง 3 กิโลเมตร ตอนนี้คืบหน้าไปประมาณ 20% เท่านั้น ส่วนสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีค่ะ ระยะทาง 22.50 กิโลเมตร โอ้โห ความคืบหน้าตอนนี้นะคะ 99.85% เรียกได้ว่าเกือบ 100% แล้ว ใกล้จะได้ใช้แล้วจริงๆตัวนี้ ส่วนเส้นทางที่ 4 ค่ะ Airport Link ในช่วงพญาไทดอนเมือง ระยะทาง 21 กิโลเมตร เกือบๆ 22 กิโลเมตรเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรื้อขยายสาธารณูปโภค แล้วก็เวนคืนที่ดิน อันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากมาย ส่วนสายที่ 5 สุดท้ายคือสายสีม่วง ก็คือช่วงเตาปูนถึงราชบูรณะ ระยะทาง 23 กิโลเมตรเศษ ความคืบหน้า 10% เท่านั้นนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็น 5 โครงการรถไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่จะตามมาติดๆกับในส่วนของรถไฟสายสีเหลืองตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เราพูดคุยกันนะคะ ก็คือความคืบหน้าของการเปิดทดลองใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองตรงนี้